เขาได้ออกธนบัตรแล้วอยู่ๆก็ประกาศยกเลิกธนบัตรเหล่านี้ โดยไม่มีการรับแลกคืน เท่ากับว่าเป็นการปล้นประชาชน สวัสดีครับผม N168 วันนี้เราจะมาย้อนรอยว่าพม่ารัฐประหารมาแล้วกี่ครั้ง พม่าถือว่าเป็นประเทศที่ควรจะเจริญรุ่งเรืองประเทศหนึ่ง แต่ทว่าการบริหารที่ผิดพลาดมาเป็นเวลายาวนาน พม่าจึงไม่สามารถที่จะเจริญเหมือนประเทศอื่นๆได้ หลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษในปีพ.ศ. 2491 73 ปีก่อน เมียนมามีชื่ออย่างเป็นทางการขณะนั้นว่าสหภาพพม่า โดยมีอูนุเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนแรก ในเวลานั้นต้องเผชิญกับสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อที่สุด ท่ามกลางกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความคิดไม่ลงรอยกัน ในเวลานั้นปีพ.ศ. 2491 พลเอกนาวินขึ้นมามีอำนาจในกองทัพ และปีต่อมาเขาก็ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด และเขาก็ได้ควบคุมทหารทั้งหมด เขาได้จัดระเบียบกองทัพใหม่ ต่อมาอูนุซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนั้น รู้สึกเอาไม่อยู่ ทนต่อการต่อต้านจากประชาชนไม่ไหว ก็คือไม่สามารถที่จะทำให้บ้านเมืองสงบลงได้ ก็ได้ร้องขอให้พลเอกนาวินเป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาล ส่วนพลเอกนาวินก็ขอมาก็จัดให้เลยครับ หลังจากพลเอกเนวินได้อำนาจอย่างเต็มตัวในวันที่ 28 ธันวาคม 2501 เขาก็ได้ฟื้นฟูกฎระเบียบใหม่หลายอย่าง ในระหว่างที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาลนั้น 2 ปีต่อมาก็มีการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ 2503 คาดไม่ถึงว่าในการเลือกตั้งครั้งนั้นอูนุเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ได้จัดตั้งรัฐบาล รัฐประหารครั้งที่ 1 อูนุได้เป็นรัฐบาลอยู่ 2 ปีเท่านั้น ต่อมาวันที่ 2 มีนาคม 2505 พลเอกเนวินได้ขึ้นสู่อำนาจอีกครั้งโดยการก่อรัฐประหารครั้งแรก เขาได้จับกุมอูนุและคนอื่นๆอีกหลายคน โดยตั้งตัวเองมีสถานะเป็นประมุขรัฐและเป็นนายกรัฐมนตรีอีกด้วย แน่นอนครับ ประชาชนย่อมไม่พอใจในการยึดอำนาจในครั้งนี้ หลังจากมีการลุกประท้วงที่มหาวิทยาลัยย่างกุ้ง พลเอกเนวินถือว่าเป็นทหารที่มีความเด็ดขาดเป็นอย่างยิ่ง ในเวลาต่อมาปีเดียวกัน เขาได้มีการส่งทหารเข้าไปจัดระเบียบใหม่ เพื่อสลายชุมนุม มีการเผาผู้ประท้วงและทำลายอาคารนักศึกษา หลังจากนั้นมหาวิทยาลัยทั่วประเทศถูกสั่งปิดเป็นเวลา 2 ปีจนถึงปีพ.ศ.
2507 หลังจากพลเอกเนวินได้มาบริหารประเทศอย่างเต็มตัว ก็ได้ประกาศจัดตั้งสังคมนิยมแบบพม่าก็คือการยึดกิจการของเอกชนและของต่างชาติทั้งหมดมาเป็นของรัฐ ให้เน้นเศรษฐกิจพึ่งพาตนเอง ไม่เน้นการค้าขายระหว่างประเทศ หรือจะทำก็ต่อเมื่อรัฐเป็นผู้จัดการเองเท่านั้น จนเป็นเหมือนกับเวลานั้น เหมือนกับประเทศนั้นเกือบจะปิดไปเลยก็ว่าได้ และมีมาตรการพิสดารที่ไม่มีประเทศไหนเขาทำกันก็คือ เขาได้ออกธนบัตรฉบับ 100 75 35 และ 25 จ๊าดแล้วอยู่ๆก็ประกาศยกเลิกธนบัตรเหล่านี้ โดยไม่มีการรับแลกคืน เท่ากับว่าเป็นการปล้นประชาชน จะเป็นยังไงครับ สมมุติว่าเมืองไทยตื่นเช้าขึ้นมาแบงค์20 แบงค์50 แล้วก็แบงค์100ใช้ไม่ได้ แน่นอนครับพม่าในเวลานั้นก็ไม่มีความพอใจ แล้วก็ประท้วงกันยกใหญ่ พม่าถูกปกครองภายใต้ระบอบเผด็จการทหาร โดยพลเอกเนวิน สังคมทั้งหมดถูกควบคุมอยู่ภายใต้อำนาจรัฐ และผ่านรูปแบบสังคมนิยมก็คือยึดทุกอย่างมาเป็นของรัฐ เรียกได้ว่ากดขี่ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ โดยไม่ได้สนใจถึงความเป็นอยู่ของประชาชน จะเขียนรัฐธรรมนูญยังไงก็เขียน จะกำหนดกฎหมายอะไรก็เอาที่สบายใจท่านเลยครับ เพราะเป็นการปกครองระบบพรรคการเมืองเดียว ไม่มีฝ่ายค้าน หรือที่เขาเรียกกันว่ารัฐบาลทหารนั่นแหละครับ ต่อมาการก่อกำเริบ 8888 เป็นการก่อกำเริบระดับชาติ เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่า ทำไมจึงเรียกว่าการก่อกำเริบ 8888 เพราะเริ่มขึ้นในวันที่ 8 เดือน 8 1988 ทำให้เหตุการณ์นี้มักจะเป็นที่รู้จักในชื่อการก่อกำเริบ 8888 จะ8ไปถึงไหนเนี่ย จากนั้นไม่นานรัฐบาลได้มีคำสั่งให้สลายฝูงชนด้วยอาวุธแรงในวันที่ 10 เดือน 8 1988 โดยให้ทหารบุกเข้าไปในโรงพยาบาลย่างกุ้งฆ่าหมอและพยาบาลที่รักษาผู้บาดเจ็บจากการประท้วง วิทยุของรัฐบาลได้รายงานว่ามีผู้ถูกจับกุม 1,451 คน มีผู้เสียชีวิต 95 คน และบาดเจ็บอีก 240 คน อันนี้น่าจะไม่ใช่ยอดจริง ถือว่ารุนแรงมากในเวลานั้น การประท้วงยุติไปช่วงเวลาหนึ่ง ต่อมาก็มีการประท้วงครั้งใหญ่อีกครั้งในมันดาเล โดยพระสงฆ์และกรรมกรมีการเผาอาคารของรัฐและสถานที่ราชการหลายแห่ง นักศึกษาที่ย่างกุ้งก็ลุกฮือประท้วงการปกครองของรัฐอีกครั้งหนึ่ง การประท้วงครั้งนี้ได้ดึงมวลชนจากหลายอาชีพทั่วประเทศมาร่วมด้วย ซึ่งมีการปะทะระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐ จนมีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก พลเอกเนวินปกครองต่อเนื่องมาถึง 26 ปีเต็ม การบริหารประเทศของพลเอกเนวินทำให้พม่าที่เคยเป็นประเทศที่มีระดับการพัฒนาที่สูงสุดในเอเชียเวลานั้น กลายเป็นประเทศที่ยากจนล้าหลังจนสหประชาชาติให้ประกาศเป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยการพัฒนาที่สุดของโลก จนมาถึงวันที่ 18 กันยายน 2531 พลเอกซอมองประกาศกฎอัยการศึก ได้ก่อรัฐประหารครั้งที่ 2 ประกาศปกครองพม่าแบบเผด็จการสังคมนิยม และปิดประเทศเป็นฤาษีแห่งเอเชีย งดการติดต่อกับโลกภายนอก แล้วก็ให้สัญญาว่าจะให้มีการเลือกตั้งตามประชาธิปไตย หรือประเทศไทยเอามาล้อเลียนว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน และในวันที่ 24 กันยายน 2531 อองซานซูจีก็ได้จัดตั้งพรรค NLD ในปี 2533 ก็มีการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ 30 ปี พรรคอองซานซูจีชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้น แต่รัฐบาลไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชน และกักบริเวณอองซานซูจีกับเพื่อนร่วมพรรค ด้วยเหตุนี้ทำให้มีการประท้วงทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าสู้ตายกันเลยละครับ มีผู้เสียชีวิตนับหมื่น บาดเจ็บนับไม่ถ้วน และสูญหายอีกมากมาย ในขณะที่บางส่วนก็หลบหนีเข้ามายังไทย แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน และในช่วงปลายปีนั้น การประท้วงก็ยุติลง จากนั้นในปีพ.ศ. 2535 เกิดการรัฐประหารครั้งที่ 3 นำโดยพลเอกตานสุยผู้นำสูงสุดของกองทัพได้ขึ้นมาล้มอำนาจของพลเอกซอมอง ต่อมาหลังจากยึดอำนาจก็ได้ฟื้นฟูกฎหมายและระเบียบแห่งรัฐ เปลี่ยนนโยบายเศรษฐกิจจากพุทธสังคมนิยมเป็นกึ่งเสรีตามแนวทุนนิยม และเปลี่ยนชื่อประเทศพม่ามาเป็นเมียนมาแล้วก็ได้เรียกเมียนมามาจนถึงทุกวันนี้ แน่นอนครับผู้ที่รัฐประหารย่อมแต่งตั้งตัวเองให้สูงที่สุด พลเอกตานสุยได้ขึ้นดำรงตำแหน่งสูงสุดของประเทศในทุกด้าน ตั้งแต่เป็นประธานสหสันติภาพ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกลาโหม และผู้บัญชาการทหารสูงสุด เรียกได้ว่าคุมทุกอย่างไว้ในมือ เหมือนใครก็ไม่รู้นะครับ ด้วยเหตุนี้เองชาวพม่าจึงไม่มีอะไรดีไปกว่าที่จะต้องไปขายแรงงานจากต่างแดน เพราะประเทศตัวเองไม่สามารถที่จะทำมาหากินตั้งเนื้อตั้งตัวได้ และที่สดๆร้อนๆที่ผ่านมาไม่นาน จะเรียกว่ารัฐประหารครั้งที่ 4 หรือไม่ ก็คงพอสรุปกันได้นะครับ เนื่องจากพม่าเขาโดนกดขี่กันมาเป็นเวลายาวนานหลายสิบปี โดยไม่มีอิสรภาพเลย ในปีพ.ศ. 2558 สมัยแรกของอองซานซูจีมีบทบาททางการเมือง พม่าก็เริ่มที่จะหันไปได้ถูกทาง เริ่มมีการลงทุน มีการคบค้าสมาคมระหว่างประเทศ หลายๆ อย่างก็ดูเหมือนจะมีความหวัง แต่พอจะเข้าสู่สมัยที่ 2 ฝ่ายทหารซึ่งครอบครองอำนาจมาเป็นเวลายาวนาน กลัวจะสูญเสียอำนาจก็เลยทำเหมือนที่เคยทำจนถึงทุกวันนี้ประชาชนทั้งประเทศก็ได้แต่วอนขอให้อองซานซูจีนั้นปลอดภัย เธอเป็นตายร้ายดียังไงไม่มีใครทราบ เพราะเป็นความหวังสุดท้ายของชาวพม่าที่จะได้มีอิสรภาพแล้วก็ประชาธิปไตย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการยึดอำนาจทั้ง 3 ครั้งก่อนหน้านี้ ดูไปแล้วก็ไม่มีอะไรดีแล้วครับ ฝ่ายรัฐก็สูญเสียทหาร ฝ่ายประชาชนก็สูญเสียเลือดเนื้อ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับฟัง ในเรื่องการย้อนรอยรัฐประหารพม่าในครั้งนี้ อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงบ้าง ไม่สมบูรณ์ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ขอให้กดแชร์กดไลค์และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดติดตาม มีความเห็นอะไรก็เม้นไว้ที่ใต้คลิปสำหรับวันนี้ผม N168 ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ